สวัสดีครับพบกับเรากับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับตอนเช้าๆวันนี้ก็นำอาหารนะครับผลไม้นะครับที่แม่แม่ เอฟ ซี นะครับได้มอบคะแนนให้นะครับพ่อขวัญก็ได้เอามาให้น้องแก้วมณีได้กินนะครับก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่ แบ่งปันเป็นผลไม้นะครับให้น้องแก้วมณีตัวเล็กอีกเชือกหนึ่งนะครับ ทำอะไรลูก โอ้เล่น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  เป็นน้องแก้วมณีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะป้อนให้น้องกินเลยนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะเร็ว
แม่ควานให้เลยนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
อ่ะขอบคุณค่าก่อนลูกอ่ะขอบคุณค่าสวยๆขอบคุณค่าก่อน
เออ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะโย่
อ่ะขอบคุณค่าก่อนแล้วขอบคุณค่าขอบคุณค่าไหนขอบคุณค่าเป็นไงอ่ะขอบคุณค่าถอนสายบัวก่อนถอนสายบัวก่อนอ่ะขอบคุณค่าสวยๆแล้วอ่ะถอนสายบัวครับโอเคนะครับให้กินเลยนะครับแม่ควานนะครับอ่าขอบคุณมากเลยนะครับขอให้ครอบครัวของทุกๆท่านครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งไหนก็ให้สมมุ่งมั่นปรารถนาด้วยกันทุกๆท่านเลยนะครับเนาะที่เมตตานะครับอ่าน้องตัวเล็กนะครับน้องแก้วมณีนะครับแบ่งปันมาจากน้องลักกี้นะครับผมเนาะให้น้องตัวเล็กได้กินด้วยนะครับน้องก็ยังไม่ไม่อ้วนนะครับน้องเพิ่งมาใหม่นะครับเนาะ
ขอบ คุณค่ะ
บางทีอาหารการกินอาจจะไม่เพียงพอนะครับเนาะ เดี๋ยวมาอยู่กับพ่อขวัญก็จะป้อนให้กินให้เต็มที่เลยนะครับผม จะได้อ้วนเหมือนน้องลักกี้นะครับเนาะ นี่นะครับเป็นผลไม้นะครับเป็นอ้อยนะครับเป็นกล้วยนะครับที่เราแบ่งปันมาจากลักกี้นะครับแบ่งมาให้น้องแก้วมณีได้กินด้วยนะครับเนาะก็กราบขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกๆคะแนนทุกๆกำลังใจนะครับที่มอบให้น้องลักกี้นะครับผม พ่อขวัญก็ดีใจมากเลยนะครับที่น้องได้กินผลไม้หวานๆนะครับ ดูน้องกินไปก่อนนะครับตอนนี้ เราก็จะทำความสะอาดพื้นที่ให้น้องด้วยนะครับเนาะ ตอนกลางคืนนะครับ ยุงเยอะหรือเปล่าน้องแก้วมณีได้นอนหรือเปล่าได้นอนนะครับดู ดูตรงที่นอนของน้องหนุนนะครับ นอนอยู่นะครับเนาะ บางทีพื้นที่ใหม่อาจจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ พักผ่อนได้หลายวันแล้วนะครับนอนเต็มอิ่มแน่นอนนะครับ ไต่กว้างขั้นออก สมุยก็ เดี๋ยวพ่อควานก็จะทำความสะอาดนะครับพื้นที่ของน้องนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณพ่อพ่อแม่ศิษย์ท่านนะครับ ที่มอบคะแนนนะครับ เป็นผลไม้ให้น้องแก้วมณีได้กินทุกๆวันนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอให้ครอบครัวของทุกๆท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งไหนก็ให้สมมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณนะลูกขอบคุณครับแล้วขอบคุณสวยๆขอบคุณค่ะขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ผม ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ครับผม ปล่อยให้